สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่อยากจะเปลี่ยนเช้าวันธรรมดาของคุณ ให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คุณรู้ไหมครับว่า ตอนเช้าคือช่วงเวลาที่มีพลังมากที่สุดของวัน มันคือเวลาที่สมองเรายังใส ความคิดยังสดใหม่ และหัวใจยังไม่ถูกกวนโดยสิ่งรอบตัว แต่ปัญหาคือ คนส่วนใหญ่ฆ่าตอนเช้าของตัวเองไปโดยไม่รู้ตัว ตื่นสาย กดโทรศัพท์ เช็คโซเชียล กินข้าวแบบรีบๆ แล้วก็รีบออกไปเผชิญความวุ่นวายเหมือนทุกวัน ทั้งที่ความจริงแล้ว เพียงแค่จัดการกับตอนเช้าให้ดี ชีวิตทั้งวันของคุณ รวมถึงทั้งชีวิตของคุณ จะดีขึ้นได้สิบเท่า วันนี้ผมจะพาคุณไปค้นพบ ห้า สิ่งที่ควรทำในตอนเช้า ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตให้ก้าวกระโดดแบบที่คุณไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้ และนอกจาก ห้า สิ่งนั้น เราจะเจาะลึกกันอีก ห้า หัวข้อสำคัญ ที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมเช้าถึงเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ๆ และคุณจะได้แนวทางที่ลงมือทำได้ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าเลย เตรียมตัวไว้ให้ดีครับ เพราะนี่คือเช้าที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณตลอดไป ข้อที่ หนึ่ง เริ่มต้นวันด้วยความกตัญญูและการขอบคุณ เช้านี้คุณตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกแบบไหนครับ เหนื่อยไหม หรือว่ายังง่วง คิดถึงงานที่ต้องทำวันนี้ไหม หรือกำลังกังวลกับบางสิ่งที่รออยู่ แต่ไม่ว่าคุณจะรู้สึกแบบไหนก็ตาม ขอให้ลองหยุดสักนิด ลมหายใจหนึ่ง แล้วถามตัวเองว่า วันนี้มีอะไรบ้างที่ฉันรู้สึกขอบคุณ มันอาจเป็นเรื่องเล็กๆ อย่าง ได้ตื่นขึ้นมาอีกวัน ได้เห็นแสงเช้า ได้ยินเสียงคนที่เรารัก หรือแค่ได้หายใจอยู่ในโลกนี้อีกหนึ่งวัน เพราะความจริงคือ เรามักลืมขอบคุณสิ่งธรรมดา ที่วันหนึ่ง เราอาจไม่มีมันอีกแล้ว รู้ไหมครับว่าสมองของเรานั้น ถูกตั้งโปรแกรมให้จดจำสิ่งลบมากกว่าสิ่งดีๆ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า negative bias เพราะในอดีตมันช่วยให้มนุษย์เอาตัวรอดได้ ต้องจำสิ่งอันตรายก่อนสิ่งดีๆ แต่ในโลกยุคนี้ สิ่งนั้นกลับกลายเป็นกับดักทางจิตใจ เราจดจำปัญหา ความผิดหวัง คำพูดแย่ๆ ได้ดีกว่าเสียงขอบคุณจากใจ และนั่นคือเหตุผลที่การฝึกขอบคุณในตอนเช้า คือวิธีรีเซ็ตสมองที่ทรงพลังที่สุดวิธีหนึ่งในโลก เริ่มต้นง่ายๆ แค่ สาม สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ ไม่ต้องมากครับ แค่ สาม สิ่งเล็กๆ ที่คุณรู้สึกขอบคุณ เขียนไว้ในสมุดหรือพูดเบาๆกับตัวเองก็ได้ เช่น ฉันขอบคุณที่วันนี้ได้ตื่นมาอย่างปลอดภัย ฉันขอบคุณที่ยังมีคนรักที่อยู่ข้างๆ ฉันขอบคุณโอกาสอีกวันที่จะได้ลองใหม่อีกครั้ง เพียงเท่านี้สมองของคุณจะเริ่มสแกนหาแง่ดีของชีวิตโดยอัตโนมัติ แทนที่จะจมอยู่กับสิ่งที่ขาด ในเชิงวิทยาศาสตร์ มีงานวิจัยจาก Harvard ยู ซี Davis และ Yale ยืนยันว่าการฝึกขอบคุณวันละไม่กี่นาที ช่วยลดความเครียด เพิ่มระดับฮอร์โมนโดปามีน ฮอร์โมนแห่งความสุข และทำให้คนเรามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นจริง นั่นแปลว่า เพียงแค่คุณเริ่มเช้าวันใหม่ด้วยความขอบคุณ คุณก็ได้เริ่มต้นวันด้วยพลังทางสมองที่ดีที่สุดแล้ว ตัวอย่างจากคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ลองสังเกตดูสิครับ ว่าคนที่ประสบความสำเร็จหลายคน ไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ นักกีฬา หรือนักสร้างแรงบันดาลใจระดับโลก พวกเขามีพิธีกรรมแห่งความขอบคุณทุกเช้า โทนี่ โรบินส์ตื่นเช้ามา เขาจะใช้เวลา สิบ นาทีเต็มกับสิ่งที่เรียกว่า priming หนึ่งในนั้นคือการขอบคุณ สาม สิ่งจากใจจริง เขาเคยพูดว่า คุณไม่สามารถรู้สึกขอบคุณและกลัวได้ในเวลาเดียวกัน เมื่อคุณขอบคุณ ความกลัวจะหายไป โอปราห์วินฟรีเขียนบันทึก Gratitude Journal ทุกวัน และเชื่อว่าการขอบคุณคือเครื่องมือสร้างปาฏิหาริย์ในชีวิตประจำวัน พวกเขาไม่ได้ขอบคุณเพราะชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่เพราะการขอบคุณทำให้ชีวิตสมบูรณ์ในแบบที่มันเป็น ลองจินตนาการดูสิครับ คุณตื่นเช้ามาแทนที่จะรีบคว้าโทรศัพท์ คุณลุกขึ้น นั่งนิ่ง ๆ สูดลมหายใจลึกๆ แล้วพูดเบาๆกับตัวเองว่า ขอบคุณที่วันนี้ฉันยังได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ขอบคุณที่ฉันยังมีร่างกายที่พร้อมเดินต่อ ขอบคุณทุกสิ่งที่ผ่านมาที่ทำให้ฉันเป็นคนวันนี้ คุณรู้สึกไหมครับ เพียงเท่านี้ความเครียดก็ลดลงไปครึ่งหนึ่งแล้ว ความขอบคุณทำให้เรามองโลกเปลี่ยนไป คนที่ขอบคุณไม่ได้มีชีวิตที่สมบูรณ์กว่าใคร แต่พวกเขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่ และนั่นคือพลังที่ทำให้พวกเขามีความสุขกว่าคนที่เอาแต่ไล่ตามสิ่งที่ขาด ชีวิตไม่ได้ต้องการสิ่งใหม่เสมอไป บางครั้งมันต้องการเพียงสายตาใหม่ที่มองสิ่งเดิมด้วยหัวใจที่ขอบคุณ เทคนิคฝึกขอบคุณตอนเช้า ตื่นแล้วอย่าแตะมือถือทันที หายใจลึกๆสามครั้งก่อนทำอย่างอื่น พูดขอบคุณออกเสียงสามเรื่อง ไม่ต้องใหญ่โต แค่เรื่องเล็กๆก็พอ นึกถึงคนที่คุณรักและอวยพรให้เขามีวันที่ดี คุณจะรู้สึกว่าใจตัวเองอ่อนโยนขึ้นทันที เขียนลงสมุด Gratitude Journal ทำทุกวัน แล้วจะเห็นพลังของมันชัดขึ้นเรื่อยๆ ยิ้มให้ตัวเองหน้ากระจก เพราะคนที่คุณควรขอบคุณที่สุดคือตัวคุณเอง เช้าที่ดีที่สุด ไม่ใช่เช้าที่สมบูรณ์แบบ แต่คือเช้าที่คุณเริ่มต้นด้วยหัวใจที่ขอบคุณ ข้อที่ สอง ปลุกพลังด้วยการเคลื่อนไหวร่างกาย เช้านี้ หลังจากคุณได้เริ่มต้นวันด้วยความขอบคุณแล้ว ต่อไปคือเวลาที่คุณจะปลุกพลังชีวิตในตัวเองให้ตื่นขึ้น คุณรู้ไหมครับว่า ในทุกเช้าที่คุณลุกขึ้นขยับร่างกายแม้เพียงเล็กน้อย คุณไม่ได้แค่ขยับกล้ามเนื้อ แต่คุณกำลังปลุกจิตใจให้ลุกขึ้น พร้อมสู้กับทั้งวัน การเคลื่อนไหวคือการเปิดสวิตช์ของสมอง มีงานวิจัยมากมายยืนยันว่า เมื่อร่างกายเราเริ่มเคลื่อนไหว แม้เพียง ห้าถึงสิบ นาที สมองจะหลั่งสารโดปามีน เอนโดรฟิน และเซโรโทนิน ซึ่งทั้งหมดคือฮอร์โมนแห่งพลังและความสุข นั่นหมายความว่า แค่คุณยืดแขนยืดขาหรือเดินเบาๆตอนเช้า คุณก็เหมือนกำลังเปิดเครื่องยนต์ของสมองให้พร้อมทำงานเต็มกำลัง ลองนึกภาพดูสิครับ สมองของคุณเหมือนรถยนต์ที่จอดทั้งคืน ถ้าคุณขับออกทันทีโดยไม่วอร์มเครื่อง มันอาจฝืด มันอาจกระตุก แต่ถ้าคุณให้มันวอร์มแค่ไม่กี่นาที ทุกอย่างจะลื่นไหล ร่างกายเราก็เช่นเดียวกัน การเคลื่อนไหวตอนเช้า คือการวอร์มพลังชีวิตก่อนเริ่มวันใหม่ ทำไมคนสำเร็จถึงขยับตัวทุกเช้า ลองดูคนที่คุณชื่นชมครับ นักธุรกิจระดับโลก นักแสดง นักกีฬา นักสร้างแรงบันดาลใจ แทบทุกคนมี Morning Movement เป็นกิจวัตรประจำวัน มาร์ค วอลเบิร์ก ตื่นตีสามครึ่ง และเริ่มออกกำลังกายก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เขาบอกว่า การขยับร่างกายตอนเช้าทำให้จิตใจฉันนิ่งและมีพลัง ทิมคุก ซี อี โอ ของ Apple ตื่นตีสี่ทุกวัน และใช้เวลาออกกำลังกายก่อนเริ่มทำงาน เขาบอกว่ามันคือช่วงเวลาที่ผมได้อยู่กับตัวเองโดยไม่มีเสียงรบกวน ริชาร์ด แบรนสัน เขาเล่นเซิร์ฟ ว่ายน้ำหรือปั่นจักรยานตอนเช้าเสมอ เขาเชื่อว่าพลังของวันทั้งวันเริ่มจากการเคลื่อนไหวร่างกาย พวกเขาไม่ได้ทำเพราะอยากโชว์ แต่เพราะพลังตอนเช้าที่ได้จากการขยับร่างกาย ช่วยให้จิตใจสงบ มีสมาธิ และพร้อมทำสิ่งยิ่งใหญ่ การออกกำลังกายตอนเช้าไม่ได้แค่ดีต่อร่างกาย มันดีต่อจิตใจ หลายคนเข้าใจผิดว่า ออกกำลังกายเท่ากับเพื่อสุขภาพกายเท่านั้น แต่ความจริงคือมันคือยารักษาใจที่ดีที่สุดอย่างหนึ่ง เมื่อคุณขยับร่างกาย หัวใจจะเต้นแรงขึ้น เลือดจะสูบฉีดไปยังสมอง และสิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณจะเริ่มรู้สึกมีชีวิตชีวา ความขี้เกียจจะค่อยๆหายไป ความคิดลบจะเบาบาง และคุณจะเริ่มรู้สึกอยากทำสิ่งดีๆ ต่อเนื่องทั้งวัน มันคือการส่งสัญญาณให้สมองรู้ว่า ฉันพร้อมแล้วสำหรับวันนี้ ไม่ต้องไปฟิตเนส ไม่ต้องออกแรงหนัก หลายคนบอกว่า อยากเริ่มออกกำลังกายตอนเช้า แต่ไม่มีเวลา ผมอยากบอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องไปยิม ไม่ต้องวิ่งเป็นกิโล ไม่ต้องยกน้ำหนัก คุณแค่ต้องขยับ แค่เดินรอบบ้าน ยืดเส้น ห้า นาที ทำสควอตเบาๆ สิบ ครั้ง หรือเปิดเพลงช้าๆ แล้วขยับตามจังหวะ มันก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนพลังของทั้งวัน สิ่งสำคัญคือ ไม่ใช่ความหนักของการออกกำลังกาย แต่คือความสม่ำเสมอของการเริ่มขยับทุกเช้า เพราะพลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากกล้ามเนื้อ แต่มาจากวินัยที่คุณฝึกสร้างในทุกเช้า ผมอยากให้คุณลองเริ่มจากสิ่งนี้พรุ่งนี้เช้า ตื่นแล้วหายใจลึกๆ สาม ครั้ง เพื่อปลุกอากาศสดใหม่เข้าสู่ร่างกาย ยืดตัวช้าๆ หนึ่งนาที ยืดแขนขึ้น สูดลมเข้า ลมหายใจออก ยืดข้างซ้าย ขวา หมุนข้อไหล่ คอ และเอวเบาๆ สอง นาที ปลุกกล้ามเนื้อที่ตึงให้ผ่อนคลาย ทำท่ากายบริหารง่ายๆ อีก สอง นาที เช่น สควอตเบาๆ แพลงก์หรือเดินในบ้าน ยิ้ม พร้อมพูดในใจว่า ฉันพร้อมแล้วสำหรับวันใหม่ ทั้งหมดนี้ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาที แต่ผลลัพธ์จะเปลี่ยนชีวิตคุณทั้งวัน เมื่อร่างกายขยับ พลังชีวิตก็ขยับตาม ลองสังเกตดูครับ วันที่คุณนั่งนิ่ง ๆ เฉยๆ คุณจะรู้สึกหมดแรง ไม่อยากทำอะไรเลย แต่วันที่คุณขยับร่างกายแต่เช้า ทุกอย่างในชีวิตดูง่ายขึ้น สดใสขึ้น นี่คือพลังของการเคลื่อนไหว มันไม่ได้แค่เปลี่ยนร่างกาย แต่มันเขย่าจิตวิญญาณของคุณให้ตื่น เช้าที่คุณลุกขึ้นขยับ คือเช้าที่คุณบอกตัวเองว่า ฉันไม่ยอมให้ชีวิตนิ่งอีกต่อไป มันไม่ใช่แค่การออกกำลังกาย แต่มันคือการประกาศเจตนาว่า ฉันจะใช้วันนี้ให้ดีที่สุด อย่ารอแรงบันดาลใจถึงจะเริ่มขยับ เพราะความจริงคือ แรงบันดาลใจจะมาหลังจากคุณเริ่มขยับต่างหาก
ข้อที่ สาม ใช้เวลาตั้งเป้าหมาย และโฟกัสในสิ่งสำคัญ วันนี้คุณตื่นมาด้วยความรู้สึกแบบไหนครับ รีบคว้ามือถือ เปิดดูแจ้งเตือน หรือใช้เวลาสักครู่เพื่อหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะใช้เวลาไปกับอะไรดี หลายคนเริ่มวันด้วยความวุ่นวาย รีบออกจากบ้าน กินข้าวไป โทรศัพท์ไป คิดไปหลายเรื่องในหัว แต่รู้ไหมครับว่า เช้าเพียงไม่กี่นาทีแรกของวัน คือจุดเริ่มต้นของชีวิตทั้งวันเลย หนึ่ง. ตอนเช้าคือเวลาทองของสมอง ช่วงเช้าหลังตื่น สมองของเรายังสดใหม่ เหมือนกระดาษเปล่าที่พร้อมให้เขียน ถ้าคุณใช้เวลานี้ตั้งเป้าหมาย หรือโฟกัสในสิ่งสำคัญ คุณจะกำหนดทิศทางของทั้งวันได้เลย ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณเริ่มวันด้วยความวุ่นวาย เปิดโซเชียลก่อนแปรงฟัน หรือรับข่าวร้ายตั้งแต่ยังไม่กินข้าว สมองคุณจะถูกดึงไปอยู่ในโหมดตอบสนองทันที ทั้งวันคุณจะรู้สึกเหมือน โดนชีวิตลากไป มากกว่าเป็นคนกำหนดมัน ดังนั้น ช่วง สามสิบ นาทีแรกหลังตื่น คือเข็มทิศของทั้งวัน คุณจะใช้มันยังไง นั่นแหละที่จะตัดสินว่าทั้งวันคุณจะรู้สึกดีหรือเหนื่อย ข้อที่ สอง ครับ ตั้งเป้าหมายของวันแค่ สาม อย่างพอ อย่าพยายามทำทุกอย่างให้เสร็จในวันเดียวครับ เพราะพลังของเรามีจำกัด สิ่งที่ควรทำคือ ตั้งเป้าหมายแค่ สาม อย่างสำคัญที่สุด เช่น ปิดโปรเจกต์ให้เสร็จ ออกกำลังกาย สามสิบ นาที ใช้เวลากับครอบครัวหนึ่งชั่วโมงโดยไม่แตะมือถือ เขียนมันลงในกระดาษ หรือในสมุดบันทึกตอนเช้า คุณจะเห็นว่าเป้าหมายของวันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเกินไป แต่มันชัดพอที่จะทำให้คุณไม่หลงทาง เมื่อถึงเย็น พอได้ขีดออกทีละข้อ คุณจะรู้สึกถึงความก้าวหน้าเล็กๆ และนั่นคือสิ่งที่สร้างความสุขในแต่ละวัน ข้อที่ สาม โฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมได้ หลายคนเริ่มเช้าด้วยการคิดถึงสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เช่น งานที่เจ้านายสั่งเพิ่ม สภาพอากาศ หรือคำพูดของคนอื่นเมื่อวาน แต่ความจริงคือ สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้แน่ ๆ คือการตอบสนองของเราเอง ดังนั้น แทนที่จะใช้พลังคิดถึงสิ่งที่อยู่นอกมือ ให้โฟกัสกับสิ่งที่เราทำได้ตรงหน้า ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด พูดให้ดีกับคนรอบตัว ดูแลตัวเองให้เต็มที่ ถ้าคุณเริ่มเช้าแบบนี้ คุณจะไม่รู้สึกว่าชีวิตอยู่ในมือคนอื่นเลย แต่จะรู้ว่าชีวิตอยู่ในมือคุณเอง
สี่. เขียนเป้าหมายซ้ำทุกเช้า นี่คือเคล็ดลับเล็กๆ ที่คนสำเร็จหลายคนทำ พวกเขาเขียนเป้าหมายซ้ำทุกเช้า ไม่ใช่เพราะลืม แต่เพราะอยากให้สมองจำว่า นี่แหละ สิ่งสำคัญของฉัน คุณอาจใช้เวลาไม่ถึง สาม นาที แค่เขียนว่า วันนี้ฉันจะจุดๆๆแล้วต่อด้วยสิ่งที่คุณอยากทำให้สำเร็จ เชื่อไหมครับว่าแค่ สาม นาทีนี้จะทำให้คุณโฟกัสมากขึ้นตลอดทั้งวัน เพราะเมื่อไหร่ที่ใจเริ่มวอกแวก คุณจะนึกถึงประโยคนั้นขึ้นมาเสมอ ห้า ใช้พลังเช้าเพื่อเริ่มวันแบบมีทิศทาง อย่าปล่อยให้เช้าของคุณถูกกลืนไปกับความเร่งรีบ ลองตื่นเช้ากว่าปกติแค่ ยี่สิบ นาที ปิดมือถือไว้ก่อน หายใจลึกๆ สองสาม ครั้ง แล้วตั้งคำถามง่ายๆว่า อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดของฉันในวันนี้ คุณอาจได้คำตอบว่าทำให้ลูกยิ้มได้ หรือเริ่มต้นสิ่งที่เลื่อนมานาน ไม่ว่าคำตอบนั้นคืออะไร มันจะทำให้ทั้งวันของคุณมีความหมาย ตอนเช้าไม่ใช่แค่เวลาตื่น แต่คือเวลาที่คุณเลือกชีวิต เลือกว่าจะปล่อยให้วันพาไป หรือจะเป็นคนขับมันเอง จำไว้นะครับ ใครใช้ตอนเช้าได้ดี เขาจะใช้ทั้งวันได้มีพลัง และใครใช้แต่ละวันได้ดี เขาก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีค่า ตื่นเช้าแล้วตั้งเป้าหมายของคุณวันนี้เลยครับ ไม่ต้องรอวันพิเศษ เพราะทุกเช้าคือโอกาสใหม่เสมอ ข้อที่ สี่ จัดลำดับความสำคัญของงานและชีวิตในแต่ละวัน คุณรู้ไหมครับว่า ไม่ใช่ทุกสิ่งที่สำคัญ สมควรได้รับเวลาของคุณในวันนี้ เช้านี้ก่อนจะเปิดมือถือ หรือก่อนจะเปิดอีเมล หรือก่อนจะตอบใครสักคน ผมอยากชวนคุณหยุดนิ่งแค่ ห้า นาที แล้วถามตัวเองว่า วันนี้อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ในชีวิตของฉัน เพราะถ้าคุณไม่ตอบคำถามนี้ด้วยตัวเอง ทั้งวันของคุณจะถูกคนอื่นตอบแทน ไม่ว่าจะเป็น ลูกค้า เจ้านาย โซเชียลมีเดีย หรือเรื่องจุกจิกที่ดูเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญเลย หนึ่ง ความต่างระหว่างสิ่งสำคัญกับสิ่งเร่งด่วน นี่คือจุดที่คนจำนวนมากพลาด เราทำสิ่งที่เร่งด่วนทั้งวัน โทรศัพท์ดัง ข้อความเข้ามา งานด่วนจากคนอื่น แต่สุดท้ายกลับไม่มีเวลาทำสิ่งที่สำคัญจริง ๆ กับชีวิตตัวเอง ลองคิดดูสิครับ อะไรคือสิ่งสำคัญของคุณในวันนี้จริง ๆ อาจเป็นการดูแลสุขภาพ การเริ่มโปรเจกต์ใหม่ การอยู่กับคนที่คุณรัก หรือการพัฒนาตัวเองสักหนึ่งอย่าง ถ้าคุณไม่จัดลำดับมันตั้งแต่เช้า คุณจะจบวันด้วยความรู้สึกว่า เหนื่อยมาก แต่ไม่ได้ทำอะไรที่มีความหมายเลย สอง เทคนิคสามวงกลมของชีวิตในตอนเช้า ก่อนเริ่มวัน ให้คุณวาดวงกลมสามวงในสมุด หรือในใจคุณก็ได้ครับ วงกลมแรก งานที่ต้องทำ วงกลมที่สอง สิ่งที่อยากทำ วงกลมที่สาม สิ่งที่สำคัญต่อหัวใจ จากนั้นดูว่าจุดที่วงกลมทั้งสามทับกันคืออะไร สิ่งนั้นแหละคือ สิ่งที่คุณควรให้เวลาก่อนใครในตอนเช้า เพราะมันคือส่วนผสมของเป้าหมาย แรงบันดาลใจ และคุณค่าในชีวิต สาม เริ่มจากงานสำคัญที่สุดก่อนหนึ่งอย่าง กฎนี้เรียบง่ายมาก แต่เปลี่ยนชีวิตคนมานับไม่ถ้วน ให้คุณถามตัวเองตอนเช้าแบบนี้ครับ ถ้าฉันทำได้แค่หนึ่งอย่างในวันนี้ แล้วสิ่งนั้นจะทำให้วันของฉันคุ้มค่า มันคืออะไร แล้วลงมือทำมันให้เสร็จก่อน สิบโมงเช้าถ้าเป็นไปได้ เพราะหลังจากนั้นต่อให้วันทั้งวันยุ่งขนาดไหน คุณก็จะรู้ว่า วันนี้ฉันได้ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว และนั่นคือพลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนมีวินัย สี่ ใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ กับชีวิตประจำวัน ทุกอย่างในชีวิตเราไม่ได้มีค่าน้ำหนักเท่ากัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของผลลัพธ์มักมาจากแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของการกระทำ ตอนเช้าให้คุณ list สิ่งที่ต้องทำทั้งหมด จากนั้นวงกลมรอบๆแค่ สอง อย่างที่ถ้าทำสำเร็จจะสร้างผลลัพธ์มากที่สุด แล้วโฟกัสที่มันเท่านั้น อย่าพยายามทำทุกอย่าง เพราะการพยายามทำทุกอย่าง คือสาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่สำเร็จอะไรเลย ห้า จัดสมดุลงานกับชีวิต ทุกเช้าคือการเลือกการ อย่าลืมนะครับ ชีวิตไม่ได้มีแค่งาน เช้าของคุณจึงไม่ควรเริ่มด้วยแต่ตารางงาน ถามตัวเองทุกเช้าว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรให้ตัวเองภูมิใจ วันนี้ฉันจะดูแลใจฉันยังไง อาจเป็นการโทรหาคนที่คุณรัก การใช้เวลาเงียบๆกับกาแฟถ้วยโปรด หรือการยิ้มให้ตัวเองในกระจก เพราะบางครั้งสิ่งสำคัญในชีวิตไม่ได้อยู่ใน To Do List แต่มันอยู่ในหัวใจของคุณ หก เช้าคือจังหวะของการเรียงลำดับชีวิต คนที่รู้จักจัดลำดับในตอนเช้า จะไม่สับสนในตอนบ่าย และจะไม่รู้สึกเสียเวลาในตอนค่ำ ลองใช้เวลาเพียง สิบ นาทีทุกเช้า เขียนสิ่งที่ต้องทำเรียงตามความสำคัญ ไม่ใช่ความเร่งด่วน แล้วคุณจะเห็นว่าวันหนึ่งหนึ่งของคุณสงบขึ้น มีพลังขึ้น และไม่วุ่นวายเหมือนที่ผ่านมา จำไว้นะครับ เช้าไม่ใช่เวลาที่ต้องรีบ แต่คือเวลาที่ต้องเลือกให้ถูก เพราะคนที่เลือกถูกตั้งแต่เช้า จะไม่ต้องแก้ชีวิตทั้งวัน ตื่นเช้าแล้วถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะให้เวลาชีวิตกับสิ่งที่สำคัญ หรือแค่สิ่งที่เร่งด่วน คำตอบของคุณในตอนเช้า จะเป็นทิศทางของชีวิตคุณในตอนเย็นเสมอ
ข้อที่ ห้า เติมอาหารสมองและอาหารใจในตอนเช้า วันนี้ผมอยากชวนคุณมาลองทำสิ่งเล็กๆ ที่จะเปลี่ยนวันทั้งวันของคุณให้ต่างออกไป นั่นคือ เติมอาหารให้สมอง และเติมอาหารให้หัวใจของคุณตั้งแต่เช้า หนึ่ง. สมองที่ว่างเปล่า คือสนามรบของความคิดลบ รู้ไหมครับว่า สมองของคนเราไม่ได้เงียบในตอนเช้าเลย ทันทีที่คุณตื่น ความคิดหลายร้อยอย่างจะเข้ามาในหัว บางอย่างมาจากความเครียดที่ค้างจากเมื่อวาน บางอย่างมาจากความกลัวในอนาคต บางอย่างมาจากสิ่งที่คนอื่นพูดใส่เราเมื่อหลายวันก่อน แต่ถ้าคุณเลือกได้ว่าจะให้สมองคุณเริ่มวันด้วยอะไร คุณจะสามารถควบคุมอารมณ์ พลัง และทิศทางของวันนั้นได้ทั้งวัน สอง. เติมอาหารสมองด้วยความรู้และแรงบันดาลใจ เช้าคือเวลาที่สมองเปิดรับสิ่งใหม่ได้ดีที่สุด อย่าให้มันเต็มไปด้วยแต่ข่าวลบหรือโพสต์ในโซเชียล ให้เริ่มเช้าด้วยสิ่งที่หล่อเลี้ยงความคิด อ่านหนังสือดีๆ สักสองหน้า ฟังพอดแคสต์พัฒนาตัวเอง หรือดูคลิปแรงบันดาลใจสั้นๆ ที่ทำให้คุณอยากเริ่มต้นวัน ไม่ต้องมากครับ แค่ สิบ นาทีตอนเช้า แต่สิ่งนั้นจะเปลี่ยนวิธีคิดคุณทั้งวัน เพราะสมองจะจำอารมณ์แรกของวันไว้เป็นพลังในการตัดสินใจ ถ้าเริ่มวันด้วยความคิดบวก สมองคุณจะมองโลกในมุมที่เปิดมากขึ้น และถ้าเริ่มวันด้วยแรงบันดาลใจ คุณจะกลายเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นโดยไม่รู้ตัว สาม. เติมอาหารใจด้วยความสงบและความหมาย หัวใจของเราก็เหมือนกล้ามเนื้อครับ ถ้าไม่ดูแล มันก็เหนื่อยล้าได้เหมือนกัน ลองใช้เวลาเช้าสักห้านาที นั่งนิ่ง ๆ หลับตา หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ฉันกำลังใช้ชีวิตเพื่ออะไร สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ มันทำให้ฉันมีความสุขไหม บางคนอาจเจอคำตอบ บางคนอาจยังไม่เจอ ไม่เป็นไรครับ เพราะการได้ถามหัวใจตัวเอง ก็ถือเป็นอาหารที่ดีแล้ว และรู้ไหมครับว่า คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากที่สุด ไม่ได้เริ่มวันด้วยความรีบ แต่เริ่มวันด้วยการเชื่อมต่อกับหัวใจของตัวเองเสมอ
สี่. พิธีกรรมเล็กๆ ที่หล่อเลี้ยงพลังในตอนเช้า จิบกาแฟช้าๆ และฟังเพลงที่ทำให้ใจสงบ เขียนคำขอบคุณ สาม อย่างที่เกิดขึ้นเมื่อวาน อ่านประโยคสร้างพลัง เช่น วันนี้ฉันจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง หรือแม้แต่เปิดเพลงบรรเลงเบาๆ แล้วมองท้องฟ้า สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่เป็นอาหารใจที่จะทำให้คุณไม่หลงในความวุ่นวายของโลก เพราะเมื่อใจคุณเต็ม คุณจะไม่ต้องวิ่งหาความสุขจากข้างนอก แต่คุณจะสร้างความสุขจากข้างในได้ด้วยตัวเอง ห้า. เช้าที่อิ่มใจจะทำให้วันนั้นมีค่า ลองนึกภาพคนที่ออกจากบ้านตอนเช้าด้วยใจที่ว่างเปล่า เขาจะต้องใช้ทั้งวันเพื่อหนีจากความเหนื่อย แต่คนที่ออกจากบ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ เขาจะใช้ทั้งวันเพื่อสร้างสิ่งที่มีค่า นั่นคือความต่างระหว่างคนที่แค่ตื่นขึ้นมา กับคนที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ในทุกเช้า เพราะในทุกเช้าเรามีโอกาสเลือกได้ว่าจะเติมหัวใจเราด้วยพลัง หรือปล่อยให้มันแห้งแล้งไปทีละนิด หก. อาหารสมองบวกอาหารใจเท่ากับพลังชีวิต อย่าคิดว่าเช้าแค่สำหรับกินข้าวหรือรีบไปทำงาน เช้าคือช่วงเวลาที่คุณป้อนสิ่งสำคัญที่สุดให้ตัวเอง เมื่อสมองได้รับความรู้ใหม่ หัวใจได้รับความสงบใหม่ คุณจะเริ่มวันด้วยพลังที่ต่างออกไปเลยครับ และสิ่งนั้นจะสะท้อนออกมาทุกอย่าง ในน้ำเสียงของคุณ ในการตัดสินใจ ในรอยยิ้มที่คุณให้คนอื่น และในวิธีที่คุณมองโลก ตอนเช้าคือช่วงเวลาที่โลกเงียบพอให้คุณได้ฟังเสียงในใจตัวเอง อย่าปล่อยให้มันผ่านไปแบบว่างเปล่า เพราะถ้าคุณเลือกเติมอาหารสมองและอาหารใจทุกวัน คุณจะไม่ต้องรอให้ชีวิตเปลี่ยนเอง แต่คุณจะสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาด้วยมือของคุณเอง
และนี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับ ห้า สิ่งเล็กๆ ในตอนเช้าที่อาจเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่สิ่งเหล่านี้คนส่วนใหญ่กลับไม่เคยทำอย่างจริงจัง ทั้งที่มันคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตมนุษย์ทุกคน ทุกเช้าที่คุณลืมตาตื่นขึ้นมา มันไม่ใช่แค่การเริ่มวันใหม่ แต่มันคือโอกาสใหม่ที่จักรวาลมอบให้คุณอีกหนึ่งวัน เพื่อให้คุณได้เริ่มต้นอีกครั้ง เพื่อให้คุณได้เปลี่ยนแปลงอีกครั้ง และเพื่อให้คุณได้เข้าใกล้เป้าหมายในใจมากขึ้นอีกก้าวจำไว้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ตั้งแต่เช้าแรก แต่คุณต้องเริ่มต้นให้ถูกทาง เริ่มด้วยการขอบคุณสิ่งที่มี เติมพลังให้กายและใจ ตั้งเป้าหมายให้ชัด โฟกัสในสิ่งสำคัญ จัดลำดับชีวิตอย่างมีสติ และเติมอาหารสมองให้ตัวเองทุกวัน เพราะคนที่เริ่มต้นเช้าได้ดี คือคนที่ชนะทั้งวัน ทุกเช้าคือของขวัญ และทุกการตื่นขึ้นคือโอกาสที่คุณไม่ควรปล่อยผ่าน หากวันนี้คุณได้ฟังพอดแคสต์นี้จนจบ ผมอยากให้คุณลองเริ่มทำสิ่งเหล่านี้พรุ่งนี้เช้าเลยครับ ไม่ต้องครบทุกข้อ แค่เลือกหนึ่งอย่างแล้วทำให้ดี เมื่อคุณเห็นผลลัพธ์จากสิ่งเล็กๆ คุณจะอยากทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และนั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม สิบ เท่า อย่าลืมนะครับ เช้าที่ดีเท่ากับชีวิตที่ดี และทุกอย่างเริ่มได้ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า ขอบคุณที่ฟังจนจบ หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีคุณค่า ฝากกดแชร์ให้คนที่คุณรัก เพราะบางทีสิ่งที่คุณแชร์ในวันนี้อาจเปลี่ยนเช้าวันพรุ่งนี้ของใครบางคนไปตลอดชีวิต แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ ขอให้คุณมีเช้าที่ดีที่สุดในชีวิต